ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้
มือนะฮะกดปีนข้ามได้แต่ว่า
อยู่เกม Friday Night Funkin' กันอีกแล้วนะ
ทำ damage ด้วยนะฮะดูเลือดของตัวสวายนะครับเลือดลดนะฮะเมื่อปีนข้ามกำแพงนี้
ไม่ใช่เกมเลยไม่ใช่เกมเป็น map
แต่ไม่แน่ใจนะครับ
ดูกับ map Friday Night Funkin' กันอีกเช่นเคยเลยครับ
ว่าถ้าเกิดปีนข้าม 2 ครั้งแล้วนี่คือน็อกเลยหรือเปล่านะฮะ
วันนี้เนี่ยไม่เล่นแล้วนะครับไอตัว
ส่วนอาวุธประจำตัวของคุณตาก็คือเจ้าค้อนที่คุณตาถืออยู่นะฮะน่าจะเป็นค้อนความดันนะครับ
ไอ เนื้อเรื่องปกตินะผมจะเล่น
ก็ต้องรอดูนะฮะว่าเจ้า hunter ตัวนี้นะครับ
mod แล้วนะคะซึ่ง mod ที่ผมจะเล่นเนี่ย
จะถูกปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะครับก็
อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหนวะ mod ที่ผมจะเล่นเดี๋ยวก่อนหาก่อน
เรียกว่าฉีกแนวมาจาก hunter เดิมๆเลยนะฮะที่เน้นความสวยความหล่อกันมานะครับรอบนี้มาก็คือเพิ่มความโหดเข้ามานะครับหน้าตาที่ดุแล้วก็
mod นี้เขาเล่นก็ เคยเยอะอยู่นะครับ นี่ไง whitty นะครับผมจะเล่นโอ้โหทำไมเพลงมันเยอะจังวะ
มากขึ้น ไม่ต้องไปไกลๆนะครับเราอยู่ในด่านเดิมที่เรายืนเมื่อกี้นะฮะ รอบนี้เราพา forward มายืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับ
โอ้ย เพลงเยอะว่ะ
ไม่ได้พาเขามาออกกำลังกายนานแล้วเดี๋ยวตะคริวจะกินนะฮะ
เอาเพลงแบบแรกๆก่อนนะครับ
ดูนะอยู่นานจนเพชรขึ้นหัวหมดแล้ว
เพลงแรกครับ Low Fight อะไรวะ
รอบนี้นะฮะเดี๋ยวเนี่ยเรายืนตรงกลางแบบนี้นะครับรอดูว่า
เอาน่ะ ความเร็ว 5 ไปเลย ไป
hunter มาเมื่อไหร่
เพลงแรกครับมา
เราจะป่วนนะครับไม่เน้นถอดรหัส
ไอ้เนี่ยท่าเหมือนกันด้วย
มาแล้วนะครับ ไม่รู้ใครแต่ว่ามาแล้วด้านนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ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 
พี่กวางยังไม่มี
เออเออ
skill นะครับ skill ยังไม่มายังไม่ได้ยินเสียงระฆัง
เสียงเอา
จุกได้ยาวๆ
ยาแก้ไอสักหน่อยไหมพี่
จะจุกไปฆ่าเพื่อนไหม วิ่งไปก่อน
อ่ะ
warm ก่อน warm ก่อน
เออ
ไปสวนนะครับ
เออ
sprint นิดนึง
เออทำไมมันยาวอะ
กวางแล้วก็
เออแต่ก็ดีเลยแหละให้มันเป่าให้มันไอ้นี่ไปกดยาวเลย
สวนหน่อยฮะสวนหน่อย มุกนี้เล่นได้ทุกคน แต่เล่นบ่อยไม่ได้นะครับ ยังไงยังไงเดินมาไหมเดินมาไหมพังไม้
อุ้ยลืมกด
พังไม้ตายแล้วฮะ ยังตามอยู่นะฮะไม่ต้องรอนะครับเสียเวลา
เออ
ไปหาที่เล่นข้างนอกดีกว่าครับ มีไม้เยอะ ฝั่งนี้มีไหม
อ่า
มีอยู่แล้วนะฮะ
เออ
นี่ไง
อ่า
มาเลยมาเลย ยังไงยังไงคือสตัน
ปี ปีปีปีปาปีปาโป
วิ่งยาวๆครับตรงนี้ไม้เยอะเหลี่ยมเยอะไม้เยอะ
เออ ปีปีปีปาปีปาโปปีปีปีปาปีปาโป
จะได้วาง มาพี่กวาง ต้องช่วยเพื่อนแล้วนะฮะวิ่งจุกอย่างเดียว
เออ ท่อนนี้แล้ว
ตามหลังมาตามมา
ท่อนยาวของ whitty นะครับ
ตรงนี้ ยังไงยังไง skill นี้ยังไม่มานะครับแสดงว่าไม่ได้เอา perk กด
ปีปีปีปาปีปาโป
skill มา
ครับอ้าวคนละท่อนว่ะ
ตรงนี้
ร้องมั่วแล้ว
ไม้ก่อน ข้างล่างตรงนี้รู้สึกว่า
กดไม่โดน
น่าจะไม่มีไม้ใช่ไหมช่วงนี้ มีใครปักกำแพงไว้บ้างหรือยังให้กระโดดหน่อย
เออเออ เออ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 
กระโดด กำแพงมีไหม โอ้โหโดน
เรียบร้อย
คิดว่าตามหลังมา
เออเออ
อ้อมมา ได้อยู่ได้อยู่เหลือสองเครื่องนะฮะ มาดูกันว่าจะฆ่าเพื่อนได้หรือเปล่านะครับอย่าล้มแล้วกัน
เออเออ เพลงจบเพลงครับ โอ้โห
มา
ใช้ได้ครับเพลง โอเคเดี๋ยวเราไปดูเพลงที่สองเลยดีกว่าครับ
ตามน้อง
เพลงที่
สวย
สองนะครับ
จะไปยังไงหายไปเลยเราไม่รีบ
Overhead กันดีกว่าปะ
ตามมาทั้งคู่เลยนะครับทั้งเพื่อนทั้ง hunter
นี่ผมไม่เปลี่ยน background แล้วนะครับ
hunter
ถนัด background นี้มากกว่ามันเท่
ครับ วนวนวนเอาวนเอาวนหลอกตีวนหลอก
เสียงตำรวจ
ตีไม่โดน stun ด้วย
แจ้งตำรวจจับผมมา
กวางยังไง นี้ผมเล่นได้อีกนานเลยนะ
อุ้ย
ที่ไม่ทันนะครับ
เพลงนี้ไม่เคยเล่น
ตีมาครับตีกำแพงเต็มๆเริ่มแหลกหัวเริ่มร้อนเกิดการนิดๆมาม่าเริ่มเดือด
เออ เออเออ อู้อู้อู้
ยังไงตอนนี้ มีไม้อยู่มีไม้อยู่มีไม้อยู่
อู้ ลูกศรคู่ๆอย่างนี้เยอะอะ
เดือดแน่นอนมีสตันด้วย
แบบลูกศรต้องกดสองที่อะเยอะอยู่เยอะอยู่
ตอนนี้เหลือเพื่อนร้อนครับ จุกไปสี่เครื่องแล้ว วางเริ่มจะอู่แล้วไม่อู่แล้วล่ะตอนนี้
เออเออ
น่าจะเดือดเป็นลาวาแล้วนะครับ คนหนึ่งออกเลือดแล้ว
ปา ปาปีปาปีปาปีปาปาปี
แน่นอนตอนนี้
ลืมกด
จัดฟันกันแบบปากออกเลือดแล้วประตูเปิดครับตอนนี้มีคนหัวร้อนแน่นอน
ลูกศรมันชอบมาแบบไม่บอกกล่าวอ่ะ เออ
เสียเวลามาทั้งเกมเพื่อคนเดียว
เออ เออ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 
ที่อยู่ ที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้มา
วิเนี่ย
กดไม่ลง
คอนเนี่ยผมชอบ
เอาแต่ยังสวนได้ ตีไปอยู่
เออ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 
เอาละ
เออเออ เออเออ
กระตุกก็ว่าทำไมกดไม่วางเมื่อกี้
ปับปี อ่ะปี
สถานการณ์แหลกนะครับ
ปาปี
แหลกจัดหัวคนเล่นร้อนเหลือเชื่อ
เออ เออเออ เออเออ
คือไม่มี skill ไงไม่ใช่อะไรตัวกลางเฉย
เออ อืมอืม
skill
อู้
มันเล่นกระตุกนะ
ยากอู้โอ้เออ
มันไม่มีตัวช่วย แต่ว่าตอนนี้เกมยังไม่จบนะครับเพื่อนยังอยู่ข้างในกันอยู่ประตูยังไม่ได้เปิดเปิดหรือยังไม่รู้แต่ผมยังไม่ได้ออก
เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ นายไม่ธรรมดานะ whitty
ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ
เออ เออ
นั่นไงประตูนี้จริงด้วย
ปาบัวปีปามาปาปี
ผมไม่ไป
อื
เขา
ม
เพื่อนออกไปแล้วอ่ะสองคน
เออเออ
อยู่เลยครับผมเปิดประตูนี้ดีกว่า
เออเออปี
เปลี่ยนวิ่งไปดีกว่าครับ
ปาปี
อีกคนนึงยังไม่ออกไม่รู้อยู่ไหนอาจจะรอหลุมอยู่
อ่ะ เออ เออเออ
แต่ที่แน่ๆประตูนี้เปิดแล้วนะครับ เพื่อนยืนส่องไปฉายอยู่หน้าประตูนะครับส่องทางเข้า
เออเอ้ย
ยังนอกจากยังเจอฟิวด้วย ตอนนี้
เออเออเออปี
เกือบติดประตูโชคดีไปเรียบร้อย
ปาปี
ร้อนแน่นอน
มา เดี๋ยวเราไปดูเพลงสุดท้ายกันดีกว่าครับป่ะ
ไม่เจอเลยนะครับเป็น
มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่เพลงที่แม่งโคตรยากนะครับ
ตอนนี้ผมไม่เจอเลยนะถ้าเกิดไม่ได้เล่นเป็นแค่สองในแบบ V2 ไง
เพลงที่ whitty บ้าคลั่งนะครับ Crazy whitty
ในโหมดธรรมดาก็ไม่ค่อยเจอกันนะ
มา
ตามเพื่อนทางตรงนี้วิ่งเลยครับ
มาเลยโอ้โหอย่าเชื่อละเดี๋ยว
ทันด้วย
อุ้ยเชื่อละเชื่อละเชื่อละมันยาก
อะไรกันแล้วใช่ไหม
เอ้ย
ตามครับ
มันเอาจริงว่ะ
ยังไงตามใคร
โอ้โหเริ่มพลาดละ
เพื่อนไปไหนไม่รู้นะครับ
โอ้เออเฮ้ย
มีกระโดดสองรอบด้วยแต่เป็นสองมีคนกำลังเดือด
โอ้โห
แต่ว่าพี่หลุดไม่รู้ไปไหนแล้วเพื่อนก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ยากกว่าเนื้อเรื่องอีก
ก่อนแล้วกันนะครับ
โอ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
เรียบร้อยครับเพื่อนน็อกไปแล้วคนเดิมนะครับ
โอ้โห
ใกล้แล้ววิ่งได้อยู่
เออเออ
ถึงแรกครับ
เอ้ย
สะดุดด้วย โอ้
เอ้ย
ทำไมโอ้โอ้โอ้ยังไง
เออ
ดูมา
เอ้ย
คนไปหน่อยไม่
มาเลย whitty
ดูมาด้วย
มาเลย whitty
ต้องดูเพื่อนได้อยู่
มาเลย whitty มาเลย whitty
หลุด
มาเลย whitty ขาบีวะเนี่ย
แล้วพี่จะวิ่งตอนนี้ ใครเขา
เฮ้ย
ไม่โดน
ทาบี้นี่หว่า
เพื่อน
ท่อนนี้มันของทาบี้
อยู่
เดี๋ยว
ทันไหมทันไป
โอ้
เพื่อน
ไม่กดอะไรวะเอ้ย
นะครับ
โอ้ ถึงผ้า26
เพื่อนโดนตีผมช่วยได้อยู่เพื่อนวนมา
เออผ้า26โอ้ย
นั่นแหละ
เอ้ยถึงแสนสกอร์แล้ว เอ้ย
ไปเพื่อนครับ
ยังไม่จบอีกเหรอ
เรียบร้อยเพื่อนไปละ
ยังไม่จบอีกเหรอ เอ้ย
เราเลยไหม
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันบ้าแล้วมันกูจะเคซี่
ไม่รู้
กูจะเคซี่ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ปวดนิ้ว
โดนแล้ว
เดี๋ยวก่อน ขอพักนิ้วแป๊บนึงได้ไหมไม่ได้เหรอ
เพื่อน ปัญหาคือตอนนี้ยังฆ่าเพื่อนเหมือนเดิมนะครับเลือดยังลดลงไป
วันนี้ได้พักนิ้วไหมเนี่ย
ยังไงเฮ้ยเข้าไปใกล้แล้วพุ่งเลยครับ
เฮ้ย มิตตี้
แรงไปเพื่อน
มิตตี้กูปวดนิ้ว
ตามไป น่าจะตามคนเดิม
โว้ ได้พักนิ้วแป๊บเดียวเอง
เพื่อนไปฮิวให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวช่วยพี่มาครับ
โอ้ ปวดนิ้ว
งั้นผมไปหาเสาส่องหาก่อน
กูปวดนิ้ว
ยังไม่มีใครส่องหาเก็บให้เพื่อนเลยนะ
เออเออเออ กูปวดนิ้ว
ก็หมดเพื่อนก็ล้มนะขอเป็นบอลได้ไหม
เออ อูจบสักที
เดี๋ยวเพื่อนน่าจะรอฮิวให้นะครับ
ปวดนิ้วมาก
โอ้โหไฟฉาย
โอ้นานนั้นอ่ะ โอ้
ขว้างได้ไหมไฟฉาย
โคตรปวดนิ้วอ่ะทุกคน ถ้าไม่เชื่อลองมาเล่นดูว่าปวดนิ้วคุณจะปวดนิ้วเลย
คือมัน ใช้ช่วยเพื่อนไม่ได้นะแต่พอจะใช้ช่วยจุ๊บได้อยู่
โอเคครับคลิปนี้นะใครชอบดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย
แป๊บหนึ่งเพื่อนเราฮิวทันไหมเนี่ย
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
ครึ่งหลอด